มีแต่ตัวแพงทั้งนั้นเลยที่ลงมาเอาแล้วดอกนี้ยังไงล้างกระดานเป็นหนึ่งดอกครับผมไอ้เหี้ยแล้วยังไหลไม่หยุดนะท่านผู้ชมเออโอ้โหผมต้องขออภัยในความแบบที่ผมพูดหยาบเลยนะทุกคนแต่ว่า feel มันมานะ <laughs> โอ้โหแต่ว่าเป็นตัวของตัวเองนะดีที่สุดแล้วนะทุกคนนะ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม บาทนะฮะมาเดมาเฮ้ยแล้วยังไงสกอ่ะโอเคครับผมก็กราบสวัสดีสวัสดีทุกท่านกันด้วยเลยครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะกับช่อง เอส เค นะทุกคนนะเอาวันนี้เราก็อยู่ที่ตัวเกม Ganesha Fortune นั่นเองนะเดี๋ยววันนี้จะมาเล่นในทุนเก้าสิบบาทแล้วกันนะทุกคนมาเดี๋ยวเราจะเริ่มที่ bet สิบบาทแล้วกันนะทุกคนมาพอได้หมุนเก้ารอบอยู่นะฮะมายังไงเพื่อนแล้วดอกนี้มีลุ้นครับผมตัวแพงสวยดีครับสองร้อยสี่สิบแล้วดอกนี้ตัวผู้หญิงยังไงยังไงเพื่อนวายมาสามตัวดอกนี้โอ้โหบึ้มไป สองพันเจ็ดร้อย ท่านผู้ชมโคตรเวอร์มาดิโอ้โหไอ้เหี้ย สองพันหกร้อยสามสิบ นะฮะเป็นไงมีแต่ตัวแพงทั้งนั้นเลยที่ลงมาเอาแล้วดอกนี้ยังไงล้างกระดานเป็นหนึ่งดอกครับผมไอ้เหี้ยแล้วยังไหลไม่หยุดนะท่านผู้ชมเออโอ้โหผมต้องขออภัยในความแบบที่ผมพูดหยาบเลยนะทุกคนแต่ว่า feel มันมานะ <laughs> โอ้โหแต่ว่าเป็นตัวของตัวเองนะดีที่สุดแล้วนะทุกคนนะ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม บาทนะฮะมาเดมาเฮ้ยแล้วยังไง scatter ครับผมอีกหนึ่งตัวมาไหมนะฮะขอหนึ่งตัวเรียบร้อยครับผมเดี๋ยวเราไปลุ้นกันเลยนะแปด free spin นะครับผมจะเป็นยังไงนะครับเพราะว่าตอนนี้มีอยู่ ห้าพัน แล้วนะครับแม่ดีจริงๆนะบวกภายในหนึ่งนาทีเท่านั้นนะครับกดสวยกดสวยได้อยู่ท่านผู้ชมแล้วยังไงคิวคิวไม่มาโอเคก็จบไปเรียบร้อยนะท่านผู้ชมก็ได้มาทั้งหมดห้าสิบเอ็ดบาทนะครับฟรีเกมแตกนอกยังจะดีกว่าเลยนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยดีกว่าแล้วกันนะครับโยโหยังไง scatter ด้านบนมาสามตัวอีกหนึ่งตัวเท่านั้นนะครับ ต้องเข้าอยู่แล้วนะท่านผู้ชม ไม่เข้าก็เกินไปนะฮะอันนี้นะฮะ โอ้โหมาแล้วอีกหนึ่งตัวครับผมก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยนะแต่ขออีกสักตัวได้หรือเปล่าเพื่อน กดครับผมโอเคก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะลุ้นฟรีเกมก็เข้าไปแล้วนะสี่ตัวนะครับ เปิดแรกยังไงรอบนี้นะฮะ สิบมาว่ะทุกคนแล้วยังไง สิบอีกแล้วทุกคนคูณสามตัวแล้วดอกนี้คูณ ยี่สิบสี่ฮะ สี่พันเจ็ดร้อยสี่บาท โอ้โห มาดิ โอ้โหเชี่ย โอ้โหมีแต่ล้างกระดานนะผมอ้าวเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วนะผู้ชมเอาอีกแล้วผม อือหืออือหือ อือหือ มา หนึ่งพันสามสิบห้าบาทนะครับ ไปรอบสุดท้ายแล้วเพื่อนยังไงฮะ อ้าวยังแตกอยู่ครับผม ปิดท้ายครับผม อ้าวของฝากปิดท้ายท่านผู้ชมกานิชานะครับโคตรเอาเลยนะครับ เท่าไหร่ฮะ หกพันสี่สิบบาทนั่นเองนะครับโอ้โหลำๆคุ้มๆนะฮะ เดี๋ยวเราจะหมุนต่ออีกสักนิดแล้วกันนะสักห้าหกรอบแล้วกันทุกคนมาผ่านไปแล้วสองรอบหรือสี่รอบวะเฮ้ย มาเลย โอ้โหสวยดีครับแบบนี้นะท่านผู้ชม เอ้ยตามด้วยสิบว่ะ คิวสวย ไหวขึ้นมาตรงนี้โอ้โห โอ้โหยังไง เย็ดเค หนึ่งร้อยสิบเก้าบาทนะครับผม ลองไปสามสิบสักรอบดิทุกคนไป เข้ามาแล้วฮะ กดไปอีกครับผม เฮ้ยยังไง โอ้โห เข้าอีกแล้วนะ ทีแรกผมว่าจะเลิกแล้วนะท่านผู้ชม โอ้โห มาได้ไงครับเนี่ย เปิดแรกครับผม เบ็ดสามสิบนะฮะ เฮ้ย เจ สวยดีครับ ทุกคน วาย สามตัวแล้วดอกนี้เคด้วยไปครับผม คูณเท่าไหร่ ยี่สิบสี่ หกพันสี่ร้อยแปดสิบ ทุกคน เฮ้ย แล้วยังไหลไม่หยุดนะฮะ อันนี้ หืม กดไปฮะ หกพันเจ็ดร้อยห้าบาทครับผม อือหือ แล้วเจมาท่านผู้ชม เจมาอีกแล้ว คูณไปอีก เบิ่มไปครับผม เจ็ดร้อยห้าสิบหกบาทนะท่านผู้ชม โอ้โห โคตรสุดนะฮะ กดไปฮะ ทุกคนรอบสุดท้ายแล้ว ขอดีๆเพื่อน ขอดีๆเพื่อน มา เราขอดีๆ ขอดีๆเพื่อน มา มาดิ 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 แล้ววายขึ้น โอ้โห พอ โอเค ก็พอเป็นที่เรียบร้อยนะ ได้มา แปดพันห้าร้อยแปดสิบหก บาทนะครับ โอ้โห พูดจนเหนื่อยนะทุกคน แต่ก็คุ้มนะสำหรับที่ได้กำไรมานะ หมื่นเก้าพัน ทุกคน คุ้มๆเลยแหละนะทุกคนนะ สำหรับใครที่อยากจะลองเล่นนะก็คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปเข้ามาได้เลยนะ แล้วก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teach.